ความปลอดภัย
สวัสดีครับ มื้อนี้มาอีกแล้ว นำหาคนดัง หามาตั้งแต่หนองคายจนมาฮอดอุดรไปพ้อคนดังอยู่สองคนข้างทาง ดังไฟไงทวนควนกุบอยู่ แต่มื้อนี้มาฮอดแล้ว ว่าศิลปินผู้นี้สิแม่นไผ ดังซำใดรับรองว่าคันเห็นหน้าพี่น้องสิอ้ากรี๊ดเลย นี่แหละขวัญใจแม่ยก
ดังนี่คือดังไฟหรือว่า
บ่ละชื่อเสียงนี่ล่ะ
ฟ้าฮ้อง เตโอ้ไปอยากไปเบิ่งแล้วซั่นนะ
อยากเบิ่งบ่
อยาก
อ้าว
เฒ่านี้บ่มักบอกได้ว่าผู้ใดเนี่ย ผู้เฒ่าสิพาไป
เอานี่ก่อนบัด
สามสิบสี่ เออยังน้องอยู่ ปากมาน้อง
นี่ครับ เห็นแล้วไปนี่
อ่านี่นะพามาเบิ่งน่ะ
บอกได้เลยว่าคู่นี้นี่
รูปซื่อๆ
ศิลปินปลาลูกคอกกับแม่น
โอ้น่ะ
<laughs> เห็นหน้ารอๆแบบนี้ ดีแต่ เกือบรอซ้ำสายัณห์ วันรุ่งยังวะเนาะ
โอ้ย
<laughs> คันหน้าได้กว่านี้จักหน่อยนี่เป๊ะครับข่อยเป็นแฝดอีกเลย
มันกล้าเว้าเนาะ ใครจะ
<laughs> มามามาเอาสวัสดีครับ นี่ฮอดเงี้ยนฮอดซ่านเลย นาน
เอาไว้สวัสดีครับ
นานนานนาน
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เอาตัวนั้นมาก่อนแล้ว
เชิญครับเชิญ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 
ตัวนี้มาไว้เถอะ
ได้ยินข่าวว่าเฮ็ดน้ำส้ม
กำลังเสียน้ำส้มไปส่งครับไอ้ กำลังเสียน้ำส้มไปส่ง อันนี้
มานั่งลงนี่บัดนี้ อันนี้เป็นโอหรือเป็นเอครับ
เป็นโอครับ
โอ
ครับผม
เอได้บัดนี้
เอยุ่งเทพไปเปิดบูธน้ำส้มนะครับขายดีขายดี
อ๋อ บ่
เปิดบูธน้ำส้มนะครับไป
โอนี่ <laughs> ค่าใส่เบ็ด <laughs> ถ้ายากน้ำน้ำส้ม
ครับ
เฮ็ดอันนี้มาโดนน่ะทีนี้
ก็เพิ่งเฮ็ดได้ประมาณ บ่ทันถึงเดือนหรอกครับผมยังไม่ได้ตีตลาดเพราะว่า
โอ
ตอนนี้เอามาทดลองกับตลาดอยู่ว่า
้ ตีแน่แต่คนเด้อนี่
อ่า คนก็บ่ตี
<laughs> ตีแต่ละได้ตีคน
คันบ่ตีซื้อคันบ่ซื้อตี
เออนี่
ล้อเล่นครับพี่น้องล้อเล่น นะครับ
โอเอนะครับศิลปินคู่แฝดแฝดอีสานผู้ใดก็หูจัก
ครับผม
ไม่อ้อยไฟที่ โคตรดังอะมันสันเถอะเริ่มแรก
เป็น เริ่มแรกครับ
บักเตี้ยเนาะ
เริ่มแรกน้ำตาบักเตี้ยแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกครับ
พูดล่ะ
ก็ถือว่าได้รับแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องแฟนเพลงทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะคนอีสานบ้านเฮา
นั่น
ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศนะครับให้ความรักความเมตตานะครับ เอื้อนไปซอยการซอยงานหรือเอื้อนไปไปมีส่วนร่วมในการมอบความสุขให้กับคอนเสิร์ตต่างๆนะครับ
ออกจากประเทศไทยแล้วก็ออกไปประเทศนอก
แม่นครับ
อยู่ตลอด
ครับผมไปเรื่อยๆครับมีปีนี้แหละว่าได้ไปไอ้
เป็นหยัง
โควิด
โอ้โห
จักชีวิตบ่วิดข่อยก็ได้
เอ้ยเนี่ยเพิ่นก็บ่ยอมอยู่เฉยคือกันเด้
ครับ
มีผลิตภัณฑ์ของเจ้าของ
ครับผม
อันนี้น้ำส้ม
น้ำส้มคู่แฝดโอเอครับ
น้ำส้มคู่แฝดโอเอนี่
ไปถามครูบาอาจารย์เพิ่นว่าโอ้อาจารย์ครับมันโควิดบ่มีแนวเฮ็ดเฮ็ดงานกระจ้างก็บ่มีงานร้องเพลงก็บ่ได้ไปเฮ็ดได้ครับอาจารย์ครับเฮ็ดปลาแดกดีบ่ครับอาจารย์ว่าโอ้คือเฮ็ดหลายแท้ปลาแดกนะครับแต่ของล่าสุดเห็นของป๋าพรศักดิ์นะครับ
อืม บ่ซัก
<laughs> ป๋าพรศักดิ์นะครับ
มื้อวานนี่ไปยามเพิ่นเพิ่นเอาให้มากินอีกสองขวดได้แซ่บคักเด้
อันนี้ก็มี
อันนี้ก็มีคือกัน
มีกันแต่ว่ามันได้เปิดตลาดครับ
แซ่เบิ่งนะ
เพราะหลายเสียเหลือเกิน
เอาเบิ่ง
นะครับแต่มันยังยังยังมันเป็นเป็นแพ็กกิ้งแพ็กเกจจิ้งครับ
อัน อันนี้ก็คือไปหาเองเพราะว่าเพิ่นอยู่ทงอยู่ท่า บ้านนี่โอ้ยส่วนสินำหาจ้างพ่อเนาะคันอยากมาเบิ่งเฮียนเบิ่งซ่านนี่ยากอยู่
ครับ
ต้องเอาเสียงของพามา
หกในจังน้อยนะครับตัวนี้บ้านบ้านหลังนี้เป็นบ้านของของพ่อของแม่นะครับไม่ใช่พ่อแม่นะครับมาที่นี่ผมก็ไปอยู่บ้านของแฟนนะครับ
เออ โอ้ไปอยู่น้ำแฟน
ครับผมนะครับมาที่นี่ก็เลย อ่าต่างได้มาหายามพ่อยามแม่ได้กินข้าวแรงน้ำพ่อน้ำแม่ก็มาเฮ็ดของอัดอยู่นี่
เออ
ไม่เฮ็ดของศัตรูอยู่นี่นะครับ
โอ้นี่ห้องอัดนี่นอนนี่เนาะ
นะครับของอัดอยู่นี่ครับ
อ่า เขาก็มาอัดนี่เป็นอาทิตย์
<laughs>
มื้อนี้บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวจอมก้อนมาฝาก
เอามาฝากฝาก
ฝากเลี้ยงไว้นี่
ฝากเลี้ยงบ่
เออ
เออสิได้แลกเบิ่ง
กัดแน่แก แต่เป็ดแต่ไก่ทนน่ะระวังเอา
เอ้ย
บ่ได้กัดหรอก
อย่าได้เป็ดตะไคร้ละตีเอาติ
เอออันนั้นแซ่ไว้เป็นถังเป็นถังเลยบ่น่ะ
ครับผมนะครับ
แต่ต้องใส่น้ำแข็งตลอด
ครับต้องอัดน้ำแข็งตลอดนะครับ
เปลืองน้ำแข็ง
น้ำส้มนี่เฮา เอามาเฮ็ดเอาเอง
เอ่อโรงงานครับโรงงาน
บ่มองขั้นมาบีบเอาบ่หรือกัด
โรงงาน อ่า
ยำยำแล้วดูดไข่ใส่
เป็นเครื่องครับเป็นเครื่องผมผมได้ได้ได้ที่ปรึกษานะครับที่ที่เอ่อให้คำแนะนำในเรื่องของการที่น้ำส้มนะครับเพิ่นเรียกว่าเอาจากโรงงานไป
บ่ จากโรงงานที่ได้มาตรฐาน
ครับเอาจากโรงงานไปก่อนถ้าเกิดว่าอยากจะทำจริงๆนะมีทุนค่อยลงทุนนะครับก็เลยเอ่อเอาตัวอย่างมาให้พี่น้องได้ชิมกันแต่
อืม
เอาชิมชิมชิมเถอะ
ผม ผมว่าเอาไอ้ลองชิมเบิ่งมันมีความพิเศษมีจุดโดดเด่นอยู่
ทีเนี้ยชิมทีเนี้ย
คือ เฮ็ดของหวานๆคือหน้าศิลปินนะ
ฮ้อนได้พี่น้องเหงื่อแตกได้เพิ่น
หน้า
อาบน้ำมา
<laughs>
ไอ้แล้วจูโจมเลยสวัสดีครับผมยังไม่ได้หอดขี้มไง
อันนี้โอเด้อ
ครับผม
แต่ว่าคันเออยู่กับเบิ่งผู้เดียวกันแล้ว เวลาเขาเจ้าไปสิขึ้นคอนเสิร์ตนี่ แต่งหน้าบ่ต้องเบิ่งกระจกหันหน้าใส่กันนี่สิแต่ง <laughs> ซ้ำซองกระจก
ครับผมนะ
เอาชิมเบิ่งเนี่ย
นะครับซิมเบิงซิมเบิงซิมเบิง
ยิ้มเบิ่งทิศ
ชิมไปซื้อได้ห้ามกินเด้อ
อ่าซิมเบิงซิมต้องต้องซิมแบบหลายๆนะครับอย่าจิบเด้ จิบนั้นจิบชาถ้าน้ำส้มนี่จวดเลย อืม
บีบบักนาวนี่บ่
ดึกเลยดึกเลยดึกเลย เออดึกจังซี่นี่แม่
ใช่ปะ
หมดเท่านั้น
เขย่าก่อนดื่มด้วยครับมันจะมีเนื้อ
แซ่บอยู่
เสียงเสียงเสียงมาแซ่บ
แซ่บบ่แซ่บบ่
การันตี
เสียง
เอาแห้งกันนะแห้งกันนะ
การันตี
แซ่บอยู่
เดี๋ยวจังสิไปถามแม่บัดนี้ เออบัดนี้เฮา มีเพลงใหม่แล้วไป
ตอนนี้ผมแพลนไว้นะครับ กลางกลางเดือนนี้ผมจะเอาหลาน ผู้เป็นหลานนะครับคนที่แสดงเป็นนางเอกไม่อ้อยไฟตอนที่เป็นเด็กหน่อย
โอ
ตอนนี้น้องใหญ่แล้วครับตอนนี้ใหญ่แล้วนะสิบสี่ปีแล้ว
้ ใหญ่แล้ว
ก็เลยเอาเพลงให้ลองซ้อมเบิ่ง
ลองลองเบิ่ง
ซ้อมแล้วเข้าปาก มาที่นี่ก็เลยเอ้าเดี๋ยวอาจจะทำให้ก็เลยเอาหลานเฮ็ดให้หลาน
แม่นเลย มัน
นะครับ
อาจสิเป็น เวลาของเขาก็ได้
แม่นครับแม่นครับ
หมู่เฮาเป็นมาโดนเติบ ยังแต่เบาหวาน
ส่วนส่วนของโอเอก
จนโพจนใบหล่นเนาะ
ยังหันได้เป็นดอกหวานเนี่ย
บ่
หวานเป็นง่ายดอกส่วนของคู่แฝดโอเอนะครับก็การจะแพร่ไว้คือกันนะครับในเรื่องของหมอลำกับแพร่ไว้หลายเพลงอยู่นะครับทางอินดี้กับว่าทีมเพราะว่ากลับมาเที่ยวนี้ก็ย้อนว่า เพลงไม่อ้อยไฟซึ่งเป็นแนว
ไม่อ่อยไฟ
อินดี้ร่วมสมัย
ออกอินดี้
แมนครับผมต่อเนื่องด้วย ไอ ซี ยู นะครับ
อืม
ผมก็เลยมีความคิดว่าในเมื่อฐานแฟนคลับมันมีอยู่สองทางนะครับมีอยู่สองกลุ่มนะครับผมก็เลยเสียไว้ทั้งสองกลุ่มอาจจะเป็นศิลปินคนเดียวก็ได้ที่เหยียบเรือสองแคม
แซ่บบ่น้ำส้ม
อะไรนะ รอเรียนนะพี่น้องนะครับ
แซ่บ แซ่บอีหลี
หวาน หวาน
แซ่บอีหลีบ่ครับโอ้ยขอบคุณอะไร
บ่หวานหลายพอดี
นะ
พอดีพอดีรสชาติพอดี
ครับผม
และพอดี
ขนาดนะครับขนาดปริมาณร้อย สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ ผมขายสี่ขวดร้อยนะครับ
สี่ขวดร้อย
สี่ขวดร้อยนะครับสี่ขวดร้อย แต่อันนี้นะครับขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
อันนี้
นะครับขายเจ็ดขวดร้อยยกแพ็คเลยครับอันนี้
เจ็ดขวดร้อย
รู้สึกว่าพี่น้องถาม
หกหกขวดครึ่งอันนี้
เขา
เจ็ดขวด
เขาจองอันนี้จักหมื่นกล่องบ่
<laughs> โม่บ่พ่อขายได้แบบนี้
บ่หมื่นกล่องนี่คือเอาตัวคนไปงานเลยนะ
<laughs> ครับ
กะว่าเอาน้ำส้มไปนำแล้วก็ให้คนไปนำเลยติ
ศิลปิน เออ เอาพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับของ โอ เอ อย่าลืมของแซ่บ
ครับ
กินแล้วสวงกินแล้วซื่นกินแล้ว สว่างสว่าง
เอ่อวิตามิน วิตามินล้นขวดวิตามินซีล้นขวด
นั่น
นะครับล้นขวดเลยก็ว่าได้นะครับ
สุดยอดอีหลี
วิตามินซีเพราะเป็นเป็นน้ำส้ม
เอ็ด
อ่าคั้นสดน้ำส้มคั้นสดนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์มีตอนน้ำได้ไอ้มีเนื้อมัน
เนี่ย แสดง มีตอนพร้อม
มีเนื้อต้องเขย่ากันเขย่าเขย่าแล้วก็ค่อยดื่มนะครับมันจะมีตอนลงไป
โอ้
กินยังต้องเขย่านะ
บ่ผสมเหล้าขาวจักหน่อย
แดดแดดได้สิไงตึงรู้เลย
โอ้ยนี่ล่ะผู้ใดศิลปินส่วนมากนี่ กับน้ำปลาร้าดารากับปลาร้าเนี่ยบ่
ผู้แล้วพี่ติ๊กดอกลากกระตัดปลาร้า
ได้ยินว่า เออดอกรัก
ผู้ใดอีกอะ ผู้ใดอีกเนาะ
อ่าไม่พิรมพร
อ่าพี่ไม้นะครับแล้วก็บ่าวเพชรสารัต
เออ เพชรสารักกับปลาร้า
ปลาร้าอีกนะครับ
โอ้ยเท่าปอบเนี่ยมาสั่ง <laughs>
อ่ารู้สึกว่าอ่าได้ยินข่าวว่าแซกกับปลาร้า
แซกชุมแพ
ปลาร้าผมเบิ่งปลาร้าได้ว่าโถมันเป็นซิบซิบเจ้าแล้วนี่เฉพาะศิลปินนะครับ
นี่เก็บมันข่อยเฮ็ดเนาะข่อยสิเฮ็ดสมปะน้อยดอกซั่นนะ <laughs> สายัณห์สมปะน้อย
เขาอยู่เขาอยู่
แต่โอเอนี่เฮ็ดมาถึงทางแล้วบ่คือหมู่
นะครับ บ่คือหมู่ครับ
แต่ว่าผู้สาวกินได้ผู้เฒ่ากินได้เด็กน้อยกินได้ อันเด็กน้อยสมัยใหม่นี่ปลาร้าเขาบ่กินเด้ แต่อันนี้เขากินได้เด้
กินได้ครับกินได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ
อ่า
ลูกเอ่อลูกชายลูกสาวอยู่อายุสี่ถึงหกขวบ
หนึ่งปีขึ้นไปก็กินได้ละ
นะครับ กินได้ครับกินได้นะครับ
เนี่ย
กินได้อยู่ในท้องก็กินได้บ่
ได้หมด อันแม่กินลงไปลูกก็ได้กิน
นะครับ เฮ็ดงานเมื่อยๆเฮ็ดงานเมื่อยๆก็หายนี่ดึกน้ำส้มลงไปนี่แกก็หายได้
หมดเท่านั้น
ครับผม
ไม่แห้ง
แม่นครับแกก็หายได้
นี่แหละครับผมมาตามชีวิตของศิลปินในช่วงโควิดนี่เขาเจ้าเฮ็ดหยังแน่ แต่ว่าคู่นี่ แม่นบ่เฮ็ดหยังกับบ่อื่นเงินเพราะว่า
โอ้ยสาธุ
หามาหลายแห้ง
ใส่กันไปหลายกันแหละ
ได้ยินข่าวว่าแม่ยกตีกันอยู่เยอรมันญาติญาติเอาเงินให้
เอาไหนผู้อื่นบ่
แม่ให้เจ้า <laughs> คือตีกันญาตินิ่งกันบอกมึงซื้อรถกูบ่ซื้อสิ
เออ นิ่งกันเอาไว้บ่
<laughs> นิ่งกัน
กูบ่ให้มึงบ่ให้สิตัว
กันไปบัดนี้เอานี่ไปนำแน่
นะครับ ครับ
ใส่กระเป๋าไปก็ได้เราบ่ได้ซื้อตั๋วดอก
เอาไว้ซ้ำนี้กันเด้อ
โหลดลงไตเครื่องบ่ <laughs> รีดแลด
บัดนี้สิให้โอเอ โอเนาะ
ครับผม
เออยู่กรุงเทพ แต่ว่าก็ซ้ำผู้เดียวน่ะ
ครับ
ก็ซ้ำสองคนคือเขา
ครับผม
ให้ฝากไว้เนี่ยศิลปิน อ่าผู้ที่มาเป็นครู
ครับผม
หน่อยเนี่ยเนาะ
ครับผม
ผู้ใดเนี่ยเฮ้อเป็นครูคือเจ้า
เอ่อสิมีพี่ พี่วิเชียรบ่สมเมาบ่
โอวิเชียรสมอง
แล้วก็ไผอีกอะพี่ลาพี่แหลมบ่
เออลายแหลมอันนั้นแฝดคนละฝา
แล้วก็ อ่ารุ่นรุ่น
อันนี้แฝดฝาเดียวกัน
รุ่นครูบาอาจารย์ก็เป็นอ่าพี่พี่ไม้พี่แพร่
เออ
พี่แพร่พี่ไม้ อืม
นั่นคือรุ่นใหญ่เขาเจ้า
ครับ ครับผม
ผู้นี้อ้ายแล้ว
นะครับ
เป็นอ้ายแล้วเป็นน้อง
ไผครับ
เจ้าน่ะ
ผมเป็นน้องครับ
เป็นน้อง
ผู้นี้เป็นน้องโอเป็นน้อง
เป็นน้อง
แล้วแล้วผู้อ้ายเด้
เอเป็นนาย ฮะ
เมีย ลูก
แต่ว่า งึดเมียเขาเจ้ามาสั่งจื้อผัวใดแต่จะได้เนาะ
อยู่คนละหม่องกันนี่
เด้
บ่ อันอยู่มองเดียวกันนี่เว้นอีกนะ
บ่จื้อเลยเนาะ
เป็นทั้งเขาได้บอลเป็นทั้งเขาได้เขาได้ดีนะ เอาหยอกหยอกหยอก
อ้าว
ใส่เสื้อนำกัน
พี่น้องครับเราเว้าโน้หงมวนกันนะครับมื้อนี้
อ่ะเพลงใหม่เพลงใหม่ฝากนะ กำลังสิได้ออกผู้ใดเขาเจ้ากำลังติดตาม
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณอ้ายนะครับที่มาเยี่ยมมายามกันโดยบ่ได้นัดหมายครับ
ครับผม <laughs> บ่ละ
<laughs> เพราะว่ามันรถผู้ใดขลาดเขามาเอามันผู้ใดคือบ่เคยเข้ามาเจอรถคันนี้วะนะครับก็เลี้ยวเบิ่งเอาสายัณห์ วันรุ่งเห็นแต่เกยแล้วปอกดอกมา <laughs> นะครับอ้าวขอบคุณที่มายามกันนะครับคิดเห็นน้องนุ่งนะครับมื้อนี้นะครับเรื่องของงานเพลงของคู่แฝดโอเอนะครับก็ฝากพี่น้องไว้คือเก่านะครับนะหรือว่าสิเป็นทางด้านหมอลำหรือสิเป็นอินดี้นะครับ
ค่ายเจ้าของ
ค่ายของเจ้าของเองนะครับไรวินเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับผมก็จะทยอยออกให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับในช่องทาง
ครับ
YouTube ไรวินเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับผมรวมไปถึงศิลปินในค่ายน้ำนะครับอาจจะมีลูกหลานแล้วก็น้องนุ่งที่เขามาร่วมน้ำนะครับอีกอีกหลายคนอยู่ที่ที่
นั่น
plan ไว้นะครับ
ครับ
จังได้ฝากพี่น้องที่ตามนะครับในเรื่องของงานเพลงและก็ผลิตภัณฑ์นะครับ
อ่าฝากฝาก
ผลิตภัณฑ์น้ำส้มคั้นสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคู่แฝดโอเอนะครับผม
บอกบอกเบอร์น้ำแน่หาพี่น้องอยากจ้าง
บอกเบอร์ อ๋อบอกเบอร์ครับเบอร์บอกเบอร์เบอร์ซื้อน้ำส้มมีเบอร์พร้อม
เออเบอร์
จ้างคนอะไรพร้อมเออนะครับ
เบอร์นี่เบอร์เดียว
ศูนย์ แปด หก
อ่า
ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า เก้า ศูนย์ หก นะครับ
ย้ำอีกรอบหนึ่ง
เนี่ย
ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า เก้า ศูนย์ หก นะครับผู้จัดการพี่หนูจินนะครับผมติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม
ตีสองก็โทรได้
ฝากไว้แน่ ตีสองก็โทรได้ครับคันคันรับนะ ถึงมารับก็ฝากขอความไม่ได้นะครับทาง Facebook นะครับแฟนเพจ
เอา
ไรวินเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับหรือ Facebook ส่วนตัวนะครับพี่โอคู่แฝดพี่เอคู่แฝดนะครับและช่องทาง YouTube นะครับฝากอีกเทื่อนึงนะครับไรวินเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับผมเนี่ยน้ำส้มนะครับดื่ม แก้กระหายนะครับแล้วก็มีวิตามินซีสูงนะครับผมฝากพี่น้องไว้ทุกพื้นที่นะครับน้ำส้มคั้นสด
ดื่มแล้วมีแห้ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ คู่แฝดโอเอครับผม
อ้าวมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับ
นะครับ